สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กมีท่ายืดสำหรับคนที่เป็นตะคริวที่หน้าท้องบ่อยๆมาฝากนะคะ ท่าง่ายๆทำได้ทุกวันเลยค่ะ ให้เรานอนราบลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ประสานมือไว้ใต้คางค่ะ ขยับขากว้างเล็กน้อย หายใจเข้า หายใจออกให้ยืดแขนให้ตรงค่ะ และแหงนหน้าขึ้นนิดนึง ตรงนี้จะได้ยืดทั้งสองอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องแล้วก็หลังด้วย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าทำแล้ว เอ้ยทำไมเรารู้สึกปวดหลังหรือว่ามันไปอัดที่หลังเรามากเกินไป เพราะว่าหลังเราอาจจะแข็ง ก็ให้เราขยับมือไปด้านหน้าได้นะคะ เวลาเราทำในแต่ละครั้งนะคะ ก็ค้างประมาณ 4-8 ลมหายใจ ในครั้งที่2นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรายืดดี ให้เราขยับมือเข้ามาใกล้อกของเรานิดนึงค่ะ แล้วก็ดันขึ้นมาเหมือนรอบแรกเลยนะคะ ตรงนี้กล้ามเนื้อก็จะตึงมากขึ้นกว่าเดิม ให้เราทำซ้ำ 4-5 ครั้งก็ได้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันเลยนะ เพราะว่ายิ่งทำทุกวันเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะยืดดีนะคะ ค่ะ และค่อยๆคลายค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นการยืดแบบเต็มที่มากๆเลย ซึ่งถ้าใครมีปัญหาหลังปวดหลังนะคะ ก็อาจจะเลี่ยงตรงนี้ไปก็ได้นะคะ ก็คือเป็น upward facing dog ค่ะ เอามือวางข้างๆตัวค่ะ แล้วก็ยืดแขนขึ้นไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าอัดที่หลังเกินไปนะคะ อาจจะยกต้นขาลอยจากพื้นเล็กน้อยค่ะ ก็จะเซฟหลังของเรามากขึ้น การยืดก็จะองศาการยืดมันก็จะน้อยลง แต่ว่าต้องออกแรงที่แขนมากกว่าเดิมค่ะ แล้วก็กลับมานะคะ โก่งหลังอยู่ในท่า cow นะคะ cat cow pose และมาพักที่ท่า child pose ค่ะท่าต่อไปจะเป็นท่าอูฐนะคะ เราจะตั้งเข่า ถ้าใครเบาะแข็งนะคะ ก็พับเบาะนิดนึงได้เลยนะคะ ขยับเข่าให้กว้าง กระดกปลายเท้าไว้เป็น option มือแตะที่สะโพก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ให้ดันก้นเนี่ยมาอยู่แนวเดียวกับหัวเข่า แล้วเราก็ยืดอกแหงนหน้าขึ้น ตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่หลังค่อนข้างแข็งนะคะ แต่ถ้าใครไปต่อได้ ให้เอามือเนี่ยวางไว้ที่ส้นเท้า แล้วก็ยืดอกแหงนหน้าขึ้น ตรงนี้ก็จะยืดมากขึ้นกว่าเดิม จริงๆ ถ้าใครไปต่อได้ให้ปล่อยปลายเท้าวางราบไปเลยก็ได้ค่ะ เวลาเรากลับมานะคะ ให้เอามือแตะที่สะโพกเราทั้งสองข้าง เกร็งหน้าท้อง แล้วก็ดึงตัวกลับมา พักอยู่ในท่าชายโพสประมาณ 4 ลมหายใจท่าต่อไปเราก็จะเน้นในเรื่องของการบิดการทวิสต์นะคะ ให้เรานั่งนะ แล้วก็เอาขาข้างซ้ายไขว้ขาข้างขวา ตรงนี้เลือกได้2อย่างเลยค่ะ ว่าเราจะเหยียดขาข้างขวาหรือเราจะงอเข่า ดูที่เรารู้สึกว่าเรายืดได้แล้วเรานั่งได้ตรงๆนะคะ ใช้มือข้างขวากอดเข่าข้างซ้ายก็คือเป็นแขนตรงข้าม มือซ้ายเนี่ยอ้อมไปวางไว้ด้านหลัง แล้วก็บิดตัว ก็จะรู้สึกตึงที่สะโพกที่หลัง ใครไหวก็ลองทำดูนะ ให้เอาข้อศอกเนี่ยค้ำ หัวเข่าก็จะมาอยู่ใต้รักแร้ การยืดก็จะยืดมากขึ้นกว่าเดิม ค่ะ แล้วก็หันไปทางด้านหลัง ดูจากด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังตรง สังเกตว่าช่องว่างตรงช่วงท้องเนี่ยมันจะไม่มีเลย พยายามปิดช่องว่างให้มากที่สุด แล้วเราจะตึงกล้ามเนื้อเยอะที่สุดเลยค่ะ ท่านี้ก็จะช่วยลดอาการปวดหลังด้วยนะคะ ยืดข้อต่อสะโพก แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเป็นตะคริวที่ท้องได้ดีมากๆนะคะ การกดนวดท้องก็จะช่วยนวดลำไส้ด้วยนะคะ ระบบขับถ่ายดีขึ้น ทำเช้าๆเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ มาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนข้างสลับ ในแต่ละท่าอย่าลืมนะคะ เราจะค้าง 4 ลมหายใจก็ได้ หรือ 8 ลมหายใจก็ได้ หรือว่าเราจะค้างแป๊บเดียวแต่ใช้เทคนิคการทำซ้ำหลายๆ ครั้งก็ได้สำหรับคนใหม่ ดูจากมุมด้านหลังเห็นไหมคะ เวลากุ๊กบิดเนี่ย หลังกุ๊กก็จะตรงนะคะ และคลายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปกุ๊กอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้กุ๊กทำคลิปท่าโยคะอะไร อยากรู้ประโยชน์ของโยคะท่าไหนก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำ เพื่อนๆสามารถติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ มาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ